มด กูว่ากูจะทำแท้งว่ะ แต่กูไม่กล้าว่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันสรุปมึงจะไม่บอกที่บ้านว่างั้นดิ
เออ
แล้วปัญหามันจะไม่หนักขึ้นเหรอวะมึง
มันคงจะใหญ่ตามขนาดท้องไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วพอคลอดเรื่องมันก็คงคลี่คลายไปเองแหละ
จะเล่าไปถึงข้อเลยเหรอวะ
อืมไม่รู้อ่ะ หรือจะบอกเมฆก่อนดี เคยวางแผนอนาคตของเราบ้างไหม
อืมอนาคตเหรอ อืมแค่มีเมฆและมีฟ้าแค่เราสองคน
แค่แค่สองคนเหรอ
คือถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันจะวุ่นวายได้นะ <laughs> ไม่ขี้เกียจดูแลอะ
คือ กูยังไม่ได้บอกเมฆเรื่องท้องเลย กูคิดคิดดูแล้วอ่ะ กูไม่กล้าบอกเมฆอ่ะ ขนาดแค่เรื่องเป็นแฟนอ่ะ เมฆยังกลัวแม่รู้เลย แล้วถ้าเรื่องท้องอ่ะ มันคงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเมฆอ่ะ
มันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับมึงด้วยนี่ฟ้า
กูไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วอ่ะ
เรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าเกิดขึ้นกับมึงเลยว่ะฟ้า โอ้โอไม่เอาไม่เศร้า
ท้องเหรอ
เออ เปล่านี่
อ๋อ ก็นึกว่าท้องเห็นอ้วก
เฮ้ยฝนแล้วมึงจะยุ่งเรื่องของฟ้าทำไมวะ
อ้าว กูแค่ถามเฉยๆไม่ได้ไง
ไปเถอะฟ้า กูโคตรไม่ชอบขี้หน้าแม่งเลยว่ะ
ก็ฉันเลือกที่จะรัก ก็พร้อมจะรับความเจ็บไม่คิดโทษใครจะเช็ดน้ำตาตัวเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะพรุ่งนี้หรือว่าเมื่อไร จะไม่มีสักคำที่ฉัน ไปโทษเธอ หากวันนี้ใจเธออาจหมดรักฉัน ให้รู้ไว้เลยว่าฉันไม่ว่าอะไร เธอเลย ก็ฉันเลือกที่จะรัก ก็พร้อมยอมรับความเจ็บไม่คิดโทษใครจะเช็ดน้ำตาตัวเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะวันนี้หรือว่าเมื่อไร จะไม่มีสักคำที่ฉัน ไปโทษเธอ จะไม่มีสักคำที่ฉัน ไปโทษเธอ
ฟ้าเข้าใจแม่ใช่ไหมอะเรื่องแม่อะ
ฟ้าก็เข้าใจ
แต่แม่ก็สัญญานะว่าวันหนึ่งอะแม่จะบอกแม่ที่ดุมากๆเลยอะ <laughs> รู้ว่าเราสองคนอะเป็นแฟนกัน
อืม
อืมว่าแต่ฟ้าไม่จะบอกเหรอหึ
อืมไม่มีอ่ะ
อ้าวเอาดีๆบอกมาไม่ต้องปิดบังอะไรเลยบอกมา
เออ ฟ้าท้อง
เหรอ
<laughs> ทำไมต้องเวอร์ขนาดนั้นด้วยอ่ะฟ้าแค่อำเล่นน่ะถ้าเป็นเรื่องจริงป่านนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่มากแน่ๆเลย
อืมฟ้าโอ้โหใจหายวุบเลยเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยตกใจหมด
<laughs> เฮ้ยสายแล้วจะทันไหมเนี่ย ขออนุญาตค่ะ เอ้า มดไม่มาเหรอเนี่ย นาย
ฮะ
มดยังไม่มาเหรอ
กูก็ไม่รู้อะฟ้า มันหายไปตั้งแต่เช้าเลยอะ คงเรื่องมันท้องมั้ง
<laughs>
มดมึงเป็นอะไร
มีแต่คนหาว่ากูท้องว่ะ
แล้วเรื่องมันเกิดขึ้นได้ไงวะ
มึงจำวันที่ฝนอยู่ในห้องน้ำกับมึงได้ไหม
ท้องเหรอ
เออ เปล่านี่
อ๋อก็นึกว่าท้องเห็นอ้วก
เฮ้ยฝน แล้วมึงจะยุ่งเรื่องของฟ้าทำไมวะ
อ้าวกูแค่ถามเฉยๆไม่ได้ไง
ไปเหอะฟ้า มันคิดว่ากูร้อนตัวในสิ่งที่มันพูด มันก็เลยประกาศให้ทุกคนรู้อ่ะ
ใจเย็นๆนะมึง
กูใจเย็นตั้งแต่เช้าแล้วเว้ยฟ้า แล้วเรื่องมันยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ความจริงก็คือมึงไม่ได้ท้องมึงไม่ต้องกังวลนะ
แต่ไม่มีใครฟังความจริงจากปากกูเลยเว้ยฟ้า คนแม่งฟังแต่เรื่องเล่าจากปากคนอื่นอ่ะ
กูขอโทษนะมึง
ช่างมันเถอะ มันไม่ใช่เพราะมึงหรอก มันเป็นเพราะอีฝนต่างหาก
เราจะต้องทำยังไงต่อดีอ่ะ
กูคงจะต้องไปจากที่นี่สักพักว่ะ
แต่เราจะจบแล้วนะเว้ย
กูขอโทษนะ
บอส
ท้องนี่คือมันยังไงกันแหละเรื่องจริงหรือไม่จริงอะ
ท้องแล้วมันยังไงหรอคนท้องมันเร็วขนาดนั้นเลยหรอถึงต้องทำกันขนาดนี้อ่ะ
แสดงว่าจริงเหรอวันเนี้ย
ท้องนี่มันคงเป็นเรื่องที่เสียหายมากเลยใช่ปะ
ใครกำลังตามหาไอดีแท้ Minecraft ราคาถูกชำระเงินผ่าน True Money ซื้อง่ายได้ชัวร์พร้อมระบบสุ่มไอดีแท้ที่สายฟรีต้องร้องว้าว มาซื้อมาสุ่มกันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เว็บ nicemcshop dot com.
ขอบคุณที่เติมฉัน ให้เต็มด้วยรักรักของเธอ ขอบคุณที่เติมฝัน ให้กันจนมันกลายเป็นจริงวันนี้ ขอบคุณทุกคำรัก ที่บอกฉันผ่านยิ้ม
อ้าวฟ้า เออพอดีมีเรื่องจะถามพอดีแหละคือเรื่องที่มดท้องนี่คือมันยังไงกันแหละเรื่องจริงหรือไม่จริงอะ
ท้องแล้วมันยังไงหรอ
เอาเอาเอ้ยแสดงว่าจริงเหรอวันเนี้ย
เชี่ยแม่งท้องจริงด้วยว่ะ
เฮ้ยมึงแม่งก็อย่าพูดดังดิวะเดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอก
คนท้องมันเร็วขนาดนั้นเลยหรอถึงต้องทำกันขนาดนี้อ่ะ
เออ ฟ้าฟ้า ฟ้า ฟ้าเดี๋ยวก่อนดิ ฮ่า ฮ่าโอเค ฮ่า คือเรื่องท้องเนี่ยเป้งก็ไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ ไม่แค่ถามเฉยๆไงคือก็เห็นคนเขาพูดกันนะว่ามดท้องมดท้องมดท้อง
มดไม่ได้ท้อง
เอ้าก็แล้วมันยังไงกันแน่ สรุปคือมดไม่ได้ท้องใช่ไหม แล้วข่าวมันมาได้ไงอะ ว่ามดท้องอะแล้วมดอยู่ไหนอะ
ก็ฟ้าไม่รู้
งั้นฟ้าก็บอกให้มดแก้ตัวไปเลยแค่นั้นเองมดจะได้ไม่เสียหายไปมากกว่านี้
ท้องนี่มันคงเป็นเรื่องที่เสียหายมากเลยใช่ปะ
โอ้ฟ้าคุยกันดีๆดิ ถ้ามดไม่ได้เป็นแบบที่ว่า
ฟ้ากลับบ้านก่อนนะ
ฟ้า ฟ้า ฮ่า อะไรกันวะ
มดกูขอโทษนะเว้ย ที่ต้องมารับกรรมแทนกูอ่ะ มาเจอกันหน่อยได้ไหม มึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับกูเลยนะมด
ฟ้า ฮัลโหล
อืม
สอบเสร็จแล้วไปฉลองกันป่ะ อยากหาอะไรกินพอดีเลยอะเดี๋ยวเมฆเลี้ยงเองเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่เป็นไรอ่ะแม่ไปกับเพื่อนเถอะ
ไม่อะ แม่อยู่ฟ้าแหละ ฟ้าจะกลับยังอ่ะเดี๋ยวเมฆไปส่งโอเค
อืมฟ้ากลับเลยดีกว่ารู้สึกปวดหัวมึนๆอ่ะ
อ้าวเป็นไรมากเปล่าเนี่ย ไปหาหมอไหม เมฆพาไป
อืมไม่เป็นไรอ่ะคงเครียดเรื่องสอบอ่ะป่ะป่ะกลับบ้านกัน
อ้าวโอเคโอเคไปก็ไปมา ฟ้าวันนี้เข้าประเทศดีไหมไปเล่น roleplay ด้วย
ก็ได้นะฟ้าติด จี ที เอ งอมแงมเลยอ่ะ
เมฆ
อ้าว
ฝนมีเรื่องอยากจะคุยแป๊บนึงได้ปะ
มีเรื่องอะไรว่ามา
ฟ้ามีคนใหม่
อืมถ้ามันมีจริงอะมันชื่ออะไรแล้วมันเป็นใครอย่ามากวนตีนนะผล ไม่ไม่ตลก
ถ้างั้นเมฆอยากรู้มากกว่านี้ก็บอกฝนละกันแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ใครกำลังตามหาไอดีแท้ Minecraft ราคาถูกชำระเงินผ่าน True Money ซื้อง่ายได้ชัวร์พร้อมระบบสุ่มไอดีแท้ที่สายฟรีต้องร้องว้าว มาซื้อมาสุ่มกันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เว็บ nicemcshop dot com
ขอบคุณที่เติมฉันให้เต็มด้วยรักรักของเธอ ขอบคุณที่เติมฝัน ให้กันจนมันกลายเป็นจริงวันนี้ ขอบคุณทุกคำรัก ที่บอกฉันผ่านยิ้ม
อ่ะฝนมีเรื่องอะไรว่ามา
อืมก็เรื่องฟ้า
เอาทำไมอ่ะ ฮะฟ้ามีอะไรอีกอ่ะ
ก็เปล่าหรอกฝนแค่สงสัยเฉยๆว่าเมฆจะรู้เรื่องนั้นหรือเปล่า
เรื่องอะไร
อืม
เรื่องอะไร
เอ๊ะ คนท้องไม่ใช่มด เฮ้ย ใครทำวะเนี่ย
เอาไว้เมฆรู้เองดีกว่าแฟนเมฆนี่
เอาดี
อยากรู้ใช่ปะก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะ
ๆเฮ้ย ของหลงเล็กเบี่ยงเลยวะ
เมฆ
อะไร
ฟ้ามีคนใหม่
บ้าหรือเปล่า
จริง
แล้วใคร
อืมไม่รู้ดิคุณยังไม่ได้ตั้งชื่อมั้ง
อืมถ้ามันมีจริงอะมันชื่ออะไร อืมแล้วมันเป็นใคร อย่ามากวนตีนนะฝน ไม่ไม่ตลก
<laughs> ก็จริงอืม ถ้างั้นเมฆอยากรู้มากกว่านี้ก็บอกฝนละกันแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
อืม ไปไปกลับบ้านกัน
มีอะไรเหรอเมฆทำไมต้องคุยกันน่ะ
อ๋อคือพอดีฝนนะ มันขอมาเป็นนักร้อง แต่แม่ก็ปฏิเสธไปเพราะว่าวงแม่อะอยากได้ชายล้วนล้วนแบบล้วนๆเลยอะ
อ๋ออืม
ไม่เอานะไม่คิดมากเดี๋ยวพาไปกินบอนชอนแล้วค่อยกลับบ้านดีไหม
อืมก็ดีนะ
ไปขึ้นรถเลย โอ้โหวันนี้มันจะมีตลาดนัดด้วยแฮะแวะไหม
แวะก็ได้นะ
เออ เห็นว่าหิวอยู่พอดีนี่ ไป ปิดประตูด้วย โอ้ ชานมไข่มุก ของดรีมคุงแน่
เออคาเฟ่ดีคุณสวัสดีครับรับอะไรดีครับ
ขอ ชานมไข่มุกสองที่หวานไม่มากหวานไม่น้อยหวานไม่เท่าไหร่แต่ขอขอหวานเยอะๆแล้วกัน
อ๋อได้เลยครับ ได้เลยครับ
อืม
ของครับ
เดี๋ยวกินสิ อืม
อืมร้านนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
ไปไปหาอะไรกินต่อดีกว่าไหม
อืมไปสิ
อืม โอ้ บอนชอนชิคเก้นเบื่อแล้วอุ้ย
อุ้ยขนมจีบ
ร้านอะไร
ร้านขนมจีบ
อุ้ยเออไม่ได้กินมานานแล้วด้วยเนี่ยพ่อค้า
อ่าครับครับพอดีว่า ตัวนะครับพ่อค้าเขาไม่อยู่ก็คือเขาฝากร้านไว้ครับรับอะไรดีครับ
โอ้โอเคเอาอะไรล่ะ
เอาขนมจีบกุ้งค่ะ
โอ้สุดยอด
อืมอร่อยนะเนี่ยฟ้านี่อยากเป็น
อร่อยจริง
ของครับ
หุ้นส่วนร้านเลย
ไปแล้วนะผมไปแล้วนะครับ
ๆอ่าโอเคโอเคไป เราเราไปหาอะไรกินที่อื่นต่อเลย
อืม
ชานมดรีมคุงครับชานมดรีมคุง
อ่ะถึงแล้วฟ้าหายคิดมากยังไง หืม
หายแล้ว
เอ้าไงลูก
อ้าวพ่อ
อ่ะอ่ะ อ้าวสวัสดีครับคุณพ่อ
อ้าวสวัสดีลูกไปเที่ยวไหนเนี่ยฮะทำไมกลับดึกเชียว
อ๋อ อืมพอดีไปหาอะไรกินมาครับแล้วก็เดินเล่นกันมานิดหน่อยครับพ่อ
อ๋อดีแล้วรักกันก็อย่าลืมพากันเรียนด้วยโอเคไหม
<laughs> ครับพ่อ
แล้วแม่จะกลับเลยเหรอเข้าไปข้างในก่อนไหมลูก
อ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็กลับบ้านเลยดีกว่าครับผม เอ่อสวัสดีครับ
อ๋อดีครับไปฟ้าเข้าบ้านพ่อทำอาหารอร่อยร้อนๆให้กินละ
ครับใช่พ่อ
นี่ไงน่ากินไหม
โอ้ น่ากินมากเลยค่ะพ่อ
อยู่ไหนอ่ะไม่อยู่หน้าบ้านฟ้านะ
ฟ้าอยู่สนามบินน่ะฟ้าจะไปกรุงเทพ
ฮะฮะ อะไรนะฟ้า คืออะไรอะพูดอีกทีสิ
คือมันกระทันหันจริงๆอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะฟ้า
ใครกำลังตามหาไอดีแท้ Minecraft ราคาถูกชำระเงินผ่าน True Money ซื้อง่ายได้ชัวร์พร้อมระบบสุ่มไอดีแท้ที่สายฟรีต้องร้องว้าว มาซื้อมาสุ่มกันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เว็บ nicemcshop dot com
ขอบคุณที่เติมฉันให้เต็มด้วยรักรักของเธอ ขอบคุณที่เติมฝันให้กันจนมันกลายเป็นจริงวันนี้ ขอบคุณทุกคำรักที่บอกฉันผ่านยิ้มที่แสนดีถึงวันนี้
ฟ้า เมฆขอถามตรงๆเลยนะ ฟ้ามีคนใหม่ใช่ไหม ฟ้าจะบอกเอง หรือจะให้เมฆถามจากฝน
เฮ้ย
อืมเป็นไรเหรอลูกทะเลาะกับเมฆเหรอ
เปล่าค่ะหนูแค่เครียดน่ะ
อืมเครียดเรื่องอะไรเหรอลูกมีอะไรก็บอกพ่อได้เลยนะฟ้า
ฟ้าอยากไปกรุงเทพค่ะพ่อ
ไปทำไมเหรอลูกมันไกลจากบ้านเรามากเลยนะฟ้า
ฟ้าจะไปดูมหาลัยที่นั่นค่ะ
ฟ้าจะไปจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมงั้นพ่อให้ไปก็ได้แต่ถ้าลูกถึงแล้วเนี่ยต้องโทรหาพ่อนะพ่อเป็นห่วงมีอะไรก็โทรหาพ่อได้เลยนะ
เฮ้ยขอบคุณนะคะพ่อ
อืมเดินทางปลอดภัยนะลูก
ค่ะพ่องั้นฟ้าไปจัดของก่อนนะคะ
เออลูกคนนี้นี่จริงๆเลย
อยู่ไหนอะไม่อยู่หน้าบ้านฟ้านะ
ฟ้าอยู่สนามบินน่ะฟ้าจะไปกรุงเทพ
ฮะฮะอะไรนะฟ้าคืออะไรอะพูดอีกทีสิ
คือมันกระทันหันจริงๆอ่ะ
เพื่ออะไรอะฟ้า